หากคุณกำลังคิดจะทำบาป โปรดฟังเรื่องนี้ให้จบ เมื่อ 10 กว่าปีก่อน ณ กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2553 สุรี หญิงสาววัย 20 ปลายๆ ต้องทนทุกข์ทรมานกับฝันร้ายซ้ำๆมานานหลายเดือน ทุกคืนหลังจากที่เธอตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ ฝันของสุรีก็เต็มไปด้วยภาพเด็กน้อยหน้าตาน่ารักบ้าง เศร้าสร้อยบ้าง หรือบางครั้งก็มาในรูปของเงารางๆ ที่จ้องมองเธอด้วยแววตาตัดพ้อ แรกๆ เธอคิดว่าเป็นเพียงความรู้สึกผิด แต่ไม่นานฝันเหล่านั้นก็เริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น เด็กน้อยในฝันเริ่มร้องไห้ เริ่มเอื้อมมือมาหา และเสียงสะอื้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งยามตื่น ของเล่นเด็กที่ไม่เคยมีก็ปรากฏขึ้นในห้อง ของบางอย่างเคลื่อนย้ายได้เอง และเสียงหัวเราะคิกคักแผ่วเบา ก็ลอยมาจากมุมมืดของบ้านที่เงียบสงัด สุรีรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหลอน แต่มันคือผลกรรมที่กำลังตามทวง เธอไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้นจะนำมาซึ่งความทรมานทางจิตวิญญาณได้ถึงเพียงนี้ ชีวิตของเธอไม่เคยสงบสุขอีกเลย นับตั้งแต่แสงสุดท้ายของชีวิตน้อยๆ ดวงนั้นดับลง ค่ำคืนหนึ่ง สุรีตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นเยียบจับขั้วหัวใจ เมื่อลืมตาขึ้น เธอก็พบเงาร่างเล็กจิ๋วยืนอยู่ข้างเตียง ใต้แสงจันทร์สลัวๆ ดวงตากลมโตคู่หนึ่ง จ้องมองเธอด้วยความโศกเศร้าปนเคืองแค้น ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงร้องไห้ มีเพียงความเงียบงันที่หนักอึ้ง แต่สุรีได้ยินเสียงกระซิบในหัวอย่างชัดเจนว่า แม่ ทำไมถึงทิ้งหนู ทันใดนั้น ร่างเล็กจิ๋วก็ค่อยๆยื่นมือเย็นเฉียบมาสัมผัสที่หน้าท้องของเธอ ความเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนถูกมีดกรีดแทง แล่นไปทั่วร่าง เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับจุกอยู่ในลำคอ ไม่สามารถเปล่งออกมาได้แม้แต่คำเดียว จากวันนั้น สุรีไม่เคยได้นอนหลับเต็มตาอีกเลย ทุกครั้งที่หลับตา เธอจะเห็นใบหน้าของเด็กน้อยคนนั้น และความรู้สึกถึงการสัมผัสเย็นเฉียบ ก็ยังคงหลอกหลอนไปทั่วร่างแม้ในยามตื่น รอยช้ำสีม่วงคล้ำปรากฏขึ้นที่หน้าท้องของเธอในทุกเช้า คล้ายรอยมือเล็กๆ ที่ฝังลึก ไม่ว่าจะพยายามลบเลือนอย่างไร ก็ไม่อาจหายไปได้ มันคือตราบาปที่ตามติดตัวเธอไปทุกที่ เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงชีวิตที่เธอพรากไป และบาปกรรมที่เธอต้องชดใช้ หากคุณกำลังนอนคนเดียวในคืนนี้ ลองส่งเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังดูสิ เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ ก็ได้